ในมุมของเรานั้นเนี่ยนะครับเราแยกเป็น2ทางนะครับถ้าเกิดท่านยังอยู่ นะครับจริงๆแล้วถามว่าท่านยังอยู่เนี่ยในมุมกับตลาดเนี่ยจะดีกว่า นะครับเพราะอะไรเพราะว่าท่านยังอยู่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดรัฐบาลวันนี้เราอยู่มาครบปีแล้ว นโยบายก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ค่อยมีแต่จากนี้ไปจะเริ่มมีนโยบายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับการที่ท่านไม่อยู่ปุ๊บนะครับแล้วครม.ต้องเปลี่ยนชุดใหม่อันเนี้ยมันจะเกิดการสะดุดครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเสียหายแต่ถ้าเกิดท่านอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าโดยรวมน่าจะดีขึ้น ก่อนหน้านี้คนไม่กล้าซื้อหุ้นเพราะกลัวว่าท่านจะไม่อยู่ถ้าเกิดเฉลยมาแล้วท่านอยู่ ตลาดหุ้นหรือคนที่ขายไปก็จะซื้อกลับแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราไปดูนโยตัวแปรที่มีผลกับตลาดหลายๆตัวเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะถูกปลดพันธนาการไปแล้วตอนนี้ตลาดหุ้นเหลืออยู่แค่2เรื่องแล้วนะครับ ก็คือเรื่อง ปัญหาระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านกับเรื่องนายกแล้ว นะครับแล้วก็จะมีติ่งอีกนิดหนึ่งคือเรื่องของการรายงานผลประกอบการของบริษัทในตลาดซึ่งจะทราบผลวันสุดท้ายคือวันพรุ่งนี้แต่กลับมาเรื่องนายกก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยู่ต่อทุกอย่างก็จะมีคนกลับมาซื้อหุ้นหุ้นก็จะมีโอกาสกลับไปที่13กว่าๆนะครับแล้วก็แต่ท่านไม่อยู่เนี่ยอันนี้จะมีประเด็นเยอะครับเพราะว่ามันจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองนโยบายเศรษฐกิจสะดุดแน่นอนครับเพราะว่า ช่วงการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันทำให้นโยบายต่างๆเนี่ยมันจะหยุดไปเลยที่สำคัญคือ Digital Wallet เนี่ย จะเลื่อนออกไปอีกฉะนั้นเนี่ยพอเจอสถานการณ์นี้เนี่ยมันจะมีปัญหาทำให้ดัชนีเนี่ยอาจจะต้องลงไปต่ำกว่าระดับ 1,288 จุดก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ถ้าท่านไม่อยู่เนี่ยจะมีผลกระทบ หลากหลายทีเดียว นะครับแล้วก็กระทบสุดท้ายกระทบไปที่ตลาดหุ้นครับแล้วก็หุ้นหลายๆตัวก็จะถูกกระทบตามไปด้วยนะอย่างเช่นค้าปลีกวันนี้ทุกคนบอกว่าค้าปลีกบางตัวได้ประโยชน์จาก Digital Wallet ถูกไหมครับ คราวนี้ก็จะเลื่อนไปแล้ว เศรษฐกิจเองก็ถูกกระทบเช่นกันถูกไหมครับว่าเวลามันเกิดสุญญากาศทางการเมืองคนก็ชะลอการใช้จ่ายกลุ่มค้าปลีกก็จะโดนกระทบชุดรับเหมา ก่อสร้างกับรับงานภาครัฐจริงอยู่ครับ รัฐบาลเดิมพันด้วยการเอางบลงทุนเนี่ยที่เคยใช้อยู่ทุกๆปีเนี่ย ไปโปะอยู่ที่ Digital Wallet งานภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นรูปของการรับเหมางานหรืออะไรก็ตามมันจะลดลงไปโดยปริยาย นะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่อยู่ก็จะหนักไปอีกเพราะว่าก็จะไม่มีคนอนุมัติงานแล้วก็ต้องเริ่มกันใหม่อันนี้กระทบตรงๆครับท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้มองเป็น sentiment มากกว่า พอเวลากลุ่มธนาคารกับอสังหาอันเนี้ยพอเวลาเศรษฐกิจสมมุติว่าพอเกิดสุญญากาศเศรษฐกิจชะลอตัวลง หนี้เสียเยอะขึ้นกำลังซื้อคนลดลงธนาคารกับอสังหาก็ถูกกระทบตามมาครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองในแง่ผลกระทบทางตรงเนี่ยก็จะจัดชุดประมาณนี้แล้วมี sector ไหนได้ประโยชน์จากนายกไม่อยู่ไหมโอ้โฮ วิเคราะห์ยากครับเพราะว่าถ้าเกิดนายกไม่อยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ประโยชน์นะส่วนใหญ่ก็เสียทั้งหมดครับเพราะว่างานนี้เนี่ย มันมีผลกระทบ ต่อตัวตลาดไงกับตัวอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยยากครับที่จะหาคนที่ได้ประโยชน์จากการที่นายกถูกปลดจากตำแหน่งครับ